สบายดียามแลงทุกคน มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารไก่คือเก่าเนาะ ขึ้นท่าแล้วทุกคน มื้อแลงแลงเนาะ คือฝนสิตก สิปล่อยไก่บ่เนาะ ไก่ไข่ บินลงนะ บ่ได้เห็นว่าบินลงแบบใดเนาะ โอ้ บินขึ้นแล้ว ท่าเบิ่งตอนสิบินลง ตึบ อื้อ เอ้า บินขึ้น บ่ขึ้นเนาะ สองตัวนี่เนาะ มักบิน เขาแกล้ง เขาแกล้งเพิ่น เพิ่นยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเอามาให้กันเลยเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าเห็นไก่แกะเรามากินหรือบ่เนาะ เปื้อนเนาะทุกคนเนาะ ขอโทษขออภัย อันนี้ก็คือปล่อยไก่ไข่ลงมาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะอันนี้ก็เตี้ยเนาะทุกคนเนาะ ไก่แกะเนาะ โอ้ยไปกินอยู่พุ่นได้ โอ้ย้านเบิดเนาะเพิ่น หม้องนี้สูงบ่เปื้อนปานใดเนาะทุกคนเนาะ ไก่ไข่ไปกวนไก่แจ้ได้เนาะ โอ้ โอ้ จักว่าเขาสิเป็นทับทั้งสองก็เป็นตัวผู้ อ๋อ อ๋อ นี่ ถืกเด้อถืกเขาเตะ ย้านเลยบัดเป็นไดเจ้า เป็นไดเนาะ ของแท้ เป็นไดเนี่ย ของแท้อย่า อย่าจ่องกับเพิ่น <laughs> หมอนี่บ่ถูกเตะ นี่มั้งเนี่ย อยู่บ่อยู่ก็ไปหาตีนเขาเนาะ นี่แหละเนี่ย สงสัย เขาบ่ย้านเขานำเพิ่นเลย นี่ บ่ย้านทุกคนเพิ่น นี่ของแท้เนาะ เพิ่นบ่ย้านเนาะ อย่าไปเล่นนำเพิ่น <laughs> เป็นได มาแล้ว อืม ย่างแบบบ่ย้านเนาะ ตัวน้อยอยู่หั้นบ่ย้าน ตัวน้อยบ่ย้านไผ อ้าว อืม เจอผู้สาวบ่ตี อ้อตี อ้อเจอของแท้ อืม เจอของแท้แล้วทุกคน อืมอย่า อย่า อย่า ได้ใจ ได้ใจ ได้ ได้ใจ <laughs> อย่า อย่าเฮ็ด มาพี้ อย่า มึงอย่า มึงอย่าเนาะ ได้ใจแล้วบัดนี้ เล่นใหญ่เด้อบัดนี้ สบายดียามแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาให้อาหารไก่เนาะ ไก่แจ้เราก็เริ่ม บ่ย้านนะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง โอ้ พู้นนะ ย่างมาแล้ว นี่ออกมาแล้วตัวขาวเริ่มบ่ย้านนะ ไก่แจ้เรา เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะทุกคน <laughs> ช็อตเด็ดเนาะเพิ่นบ่อยากย้านแล้วเด้เนี่ย เริ่มเป็นหมู่กันแล้วเด้อ เอาอาหารให้ไก่ก่อนนะ หายไปใส่เบิดเลยเนาะทุกคน พี่ อยากเปื้อนๆแหน่เด้อทุกคน พี่มาพี่เบิดเด้อ อันนี้ไก่แจ้เราเนาะทุกคน ไก่แจ้เขาได้เอามาเนาะทุกคน หางเกือบจำดินเลยเนาะทุกคนเนาะ เปื้อนแหน่ เพิ่นมา <laughs> เพิ่นมาเคลียร์ให้เนาะ แปลน <laughs> เพิ่นมา เคลียร์แถวนี้แปลนเบิดเนาะ แถวนี้เพิ่นมาเคลียร์ให้ สี่โตวเพิ่น หม้องนอนเพิ่นเนาะ นี่เนาะ งามยาอันอีก ไก่ขาว นี่เนาะไก่ตัวนั้นก็งามทุกคน ตัวผู้ ถ้าอยู่นำกลางเว็นมันสิ งามเนาะ ย้านเนาะเพิ่นบ่เคยเจอกันนะ เดี๋ยวก็ คุ้นกันแหละเนาะเดี๋ยวเราก็สิ ให้มันแห้งๆกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิปล่อยไก่ไข่เราลง อันนี้ไก่น้อยเนาะ สองตัวทุกคน ไข่สิบสองหน่วย แม่เหยียบได้ตัวหนึ่งเนาะ อ่า จิกกันเองเนาะ ต้นสีดานี่เป็นหมากเลยเนาะ เราอยู่กับนี่บ่เห็นเพิ่นมาเบิ่ง เห็นมาเป็นหมากบ่รู้ว่าอยู่ไสบุ โอ้นี่เป็นแล้วทุกคนนะ สิเป็นหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่บ่รู้ท่าเบิ่ง อันนี้ก็ต้นหยัง สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย